สิบนาฬิกาสิบห้านาที
AMARIN TVI
สวัสดีค่ะ กูรูจราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาติดตามสภาพการจราจรในช่วงเย็นวันนี้กันนะคะ เพื่อที่คุณจะสามารถเลือกใช้เส้นทางในการเดินทางกลับบ้านกันได้อย่างถูกต้องค่ะ เราจะไปในพื้นที่ของฝั่งเหนือของกรุงเทพมหานครค่ะ เส้นทางสายหลักอย่างวิภาวดีรังสิตขาออก กูรูจราจรคณาพรวิถีวานิชค่ะ
กูรูจราจรค่ะคุณผู้ชมคะเย็นวันนี้ค่ะดิฉันอยู่บริเวณสถานีรถไฟบางเขนค่ะ ตรงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการจราจรเย็นวันนี้ค่ะก็คับคั่งเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูสภาพการจราจรของเย็นวันนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดวิกฤตในทุกๆเย็นเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่กำลังจะมุ่งหน้าไปยังถนนงามวงวานนะคะรถมีจำนวนมากแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะติดสัญญาณไฟจราจรอยู่ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งปริมาณรถก็มีมากจริงๆค่ะตอนนี้ท้ายแถวติดยาวไปจนถึงวัดเสมียนนารีกันเลยทีเดียวค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังจะมุ่งหน้าไปยังบริเวณหลักสี่ดอนเมืองรังสิตนะคะปริมาณรถตอนนี้สามารถเคลื่อนตัวตามกันได้เรื่อยๆเลยค่ะจากจุดนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูปริมาณรถที่รับมาจากบริเวณห้าแยกลาดพร้าวกันบ้างนะคะปริมาณรถตอนนี้ค่ะก็มีค่อนข้างมากนะคุณผู้ชมคะเนื่องจากว่า มีปริมาณรถค่ะที่มาจากห้าแยกลาดพร้าวค่อนข้างมากรวมไปถึงวัดเสมียนนารีด้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่สาหัสเท่ากับทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากว่ามีหลายๆโรงเรียนนะคะเริ่มทยอยปิดภาคเรียนกันไปบ้างแล้วล่ะค่ะซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะต้องการที่จะกลับบ้านผ่านทางเส้นทางวิภาวดีรังสิตนี้นะคะก็น่าจะถึงบ้านไวกว่าปกตินะคะคุณผู้ชมคะค่ะช่วงนี้เรากลับไปที่คุณธีรนุชค่ะ
ก็ขอให้รถวิ่งฉิวแบบนี้ไปจนถึงตอนเย็นเลยนะคะพักกันครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้กันค่ะ
บ้านและสวนร่วมกับมีโฮมให้คุณลุ้นเป็นเจ้าของบ้านมีโฮมมูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทได้ง่ายๆผ่านสามช่องทางเพียงแค่อ่านนิตยสารบ้านและสวนและร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านคูปองในนิตยสารบ้านและสวนเข้าร่วมตอบคำถามใน ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านและสวน ดอท คอม หรือชมรายการบ้านและสวนทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและร่วมสนุกทาง เอส เอ็ม เอส แสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนดส่งมาที่ สี่หกสี่ สองเก้าศูนย์ศูนย์ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และสำหรับช่วงนี้นะคะมาติดตามห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้กันค่ะเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าเลยนะคะนั่นก็คือถนนดินแดงค่ะจากแยกโบสถ์แม่พระมุ่งหน้าสามเหลี่ยมดินแดงเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปริมาณรถมากการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้า อันดับที่สี่คือถนนพระรามสี่จากแยกสำย่านมุ่งหน้าแยกศาลาแดงปริมาณรถมากติดสะสมช่วงราบบ่อนไก่เนื่องจากมีรถจากทางด่วนลงมาตัดกระแสรถทางตรง อันดับที่สามคือถนนสาทรใต้ข้ามสะพานสาทรไปถนนกรุงธนบุรีค่ะปริมาณรถมากการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าติดสะสมที่แยกสุรศักดิ์ อันดับที่สองนะคะคือถนนรัชดาภิเษกขาออกค่ะมุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามเจ็ดค่ะมีปัญหาเพราะว่าที่แยกบางพลัดนะคะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้านั่นเองและอันดับที่หนึ่งค่ะวิกฤตที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะนั่นก็คือเส้นทางของถนนพญาไทขาออกค่ะจากแยกสามย่านต่อเนื่องแยกปทุมวันนะคะปริมาณรถหนาแน่นการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้า สำหรับคำแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงค่ะ อยากให้คุณไปใช้ถนนบรรทัดทองค่ะโดยคนที่มาจากถนนพระรามหนึ่งหรือพระรามสี่นะคะนอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกใช้จุฬาซอยห้าจุฬาซอยเก้าจุฬาซอยสิบสองแล้วก็จุฬาซอยสี่สิบสองค่ะไปออกบรรทัดทองแล้วก็เข้าสู่ถนนพระรามหกนะคะใช้เส้นทางที่ว่ามาสะดวกกว่ามากเลยค่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลขเจ็ดทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ย ป้า เขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
เอ็ม ทู เอฟ แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
และสำหรับแฟนๆรายการกูรูจราจรนะคะอย่าลืมเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารสภาพการจราจรในแฟนเพจกูรูจราจรด้วยค่ะแล้วไม่ว่าคุณจะกดไลค์หรือจะกดแชร์ข้อความใดๆในแฟนเพจของกูรูจราจรนะคะคุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข้อมูลการจราจรในกูรูจราจรช่วงเย็นวันนี้พบกันอีกครั้งเช้าวันพรุ่งนี้ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสวัสดีค่ะ